กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง วัด พุทธบาทสุทธาวาส หรือวัดเจดีย์ลอยฟ้า อำเภอห่มแจ้
เจดีย์ลอยฟ้า
ตอนนี้เรา ลงจากรถสองแถวมา ของวัดเขานะครับ ก็จะพามาส่งที่ทางขึ้น ไปไหว้พระธาตุ
จิบจิบ
แล้วก็ไปชมทิวทัศน์ของอำเภอห่มแจ้จังหวัดลำปางกัน วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสหรือวัดเจดีย์ลอย จะต้อง ขึ้นบันได เหล็ก 300 กว่าขั้นไปตามหน้าผานะครับไปเดินลัดเลาะกันไปเรื่อย
บอกฝรั่ง
ขึ้นไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกราบพระประธานบนยอดเขา
ใครจะไปปีนป่าย
บนภูเขาสูงเนี่ยจะมีพระธาตุสีขาวเรียงราย เป็น Amazing ของประเทศไทยเรานะครับ
ไปกัน
หนึ่งเดียวในประเทศไทย เราก็เริ่มค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ300ขั้นใช้เวลาไม่เกิน
บันไดเดินยากกว่านี้
40 นาที
เดินช้าๆเดินช้าๆเดี๋ยวหอบ
อุทยานแจ้ซ้อนบ่อน้ำร้อนลือนามตะสามต้นสักใหญ่ไหว้พระธาตุดอยสาง
ไปกันต่อ ไปกันใหญ่
นี่ครับมีแอมโมเนียมี ยาหม่องพร้อมนะครับ
ปีนหินขึ้นมาเอาเด็กมาชงมาเชื่อมมาจับหิน
คนขึ้นมาทำก็สุดยอดเลยเนาะ
ตรงนี้เป็นเหมือนสะพานเลย
สะพานแขวนสะพานแขวน
ตรงนี้ชันนะ
เหลืออีกประมาณ200 เมตรดูดิ จะถึงยอด
ดูนะยืนด้วยกัน ถ่ายเซลฟี่ ให้เห็นความสูงก่อน สวยนะสวยสวย ถ้ำนาคาเขาเรียกอะไรนะ
ไปทางซ้ายไปบ่อน้ำทิพย์ ไปทางขวา50 เมตร ก็จะขึ้นไปทางพุทธอุทยานทางนี้นะครับ ทางขวา เราเลี้ยวขวา หลังคล้องยักษ์นี่นะครับ ไปจุดชมวิว
ตอนนี้เราก็ขึ้นมา จุดสูงสุดของวัดเจดีย์ลอยฟ้า กันแล้วนะครับ มากราบนมัสการพระธาตุกันนะครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับพระธาตุ เราก็จะขึ้น Amazing ตรงที่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมาง่ายๆนะครับ ยัง ยืนอึ้งเลยว่า พระเจดีย์แต่ละพระเจดีย์เนี่ยไปเรียงรายอยู่บนตามผาเนี่ย เป็นผาหินปูนขึ้นไปได้ยังไงนะ ต้องขึ้นด้วยความศรัทธาจริงๆนะ สวยงามมากครับ มาชมทะเลหมอกกันที่ ลำปางเนี่ยต้องมาชมกันที่นี่นะครับ งดงามมาก
White, and then you make white. Not too much up, like straight more. Okay, and this with yellow can be here. Okay?
Yeah. Okay, you go.
Can you? Yes.
Yes.
อันนี้ที่เขาเรียกว่าพระธาตุแจ้ซ้อนไหม เขาบอกมีหลายชื่อนะคะ เนาะน่าจะแจ้ซ้อน หัวหน้า ถามเขาเขาบอกมีหลายชื่อ คุ้มคุ้ม
You ready?
หัวหน้าคะดื่มน้ำไหมคะ ไปกินน้ำไม่หิว หมดเหรอคะ
มีที่ขายใช่ไหม
เขาบอกข้างบนมีค่ะ
คงจะร้านตรงที่เราถ่ายมา
ตรงที่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่
คุณว่ามีน้ำกินหรือเปล่า นี่ค่ะ หนูยัง
ไม่ใจ
นี่ค่ะ หนูบอตัวดอก นี่นะคะสอง
แล้วเขาก็ตั้งเจดีย์บนนู้นได้ไงวะพี่
ปีนอย่างเดียวแหละ
อยู่พระธาตุอะไรนะคะหัวหน้า
อ๋อพี่อ๋ออ๋ออันนี้เหรอ
ปีน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
ห้ามสุภาพสตรีตัก
ห้ามสุภาพสตรีตัก
ห้ามหยอดเหรียญ
ห้ามสุภาพสตรีตัก
ห้ามใช้ขันเงิน ขันทองตักน้ำในบ่อ เจ๊กต้องไปตักแล้ว ตักแล้วก็
ในนี่เหรอพี่
เออ นั่นแหละ จูนก็มาแตะปากหน่อยนึง แตะหัวหน่อยนึง แตะหน้าผาก
ไม่มาเอาน้ำทิพย์หน่อยเหรอคะพี่ไทย
ครับ ห้ามผู้หญิงตักนะครับ เราก็ใช้ผู้ชายตัก
กินได้ใช่ไหม
จิบนิดเดียว แตะริมฝีปากก็ได้
อย่ากิน
แตะแตะไม่ได้แตะเออ
เออ
ก็พอแล้ว
พรมเราก็พรม
ของอยู่ในป่า
เปียก
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนต่อกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ